กันแน่นะครับอ่ะทีนี้มาดูแบบแรกก่อนเลย รูปแบบแรกครับคือ definition definition แปลว่าคำจำกัดความดังนั้นแสดงว่า definition clues ก็คือการดูคำบอกใบ้เนาะการรู้ความหมายของคำที่เราไม่รู้จากคำใบ้ โดยดูจากคำจำกัดความนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับไอ้คำจำกัดความเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความหมายแปลว่ามันคือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆก่อน example ครับ Entomology is the study of insects. Entomology is the study of insects. ปุ๊บตัวเหลืองอ๋อยเลยไม่รู้เลย entomology คืออะไรแน่นอนมันคือ unknown word เนาะคือคำที่เราไม่รู้ แต่ถามว่าเราจะรู้ไงว่าคำนี้มันใบ้อย่างไร ให้รู้ว่า entomology เนี่ยแปลว่าอะไร แน่นอนครับ เราเห็นคำว่า is ไหมตัวสีน้ำเงินเนี่ยis ตัวนี้ครับมันคือตัว signal word ครับ หรือคำที่บอกสัญญาณเนาะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเราพูดหนึ่งตอนนี้เราเป็นนักสืบอยู่เขาเรียกว่าตัวชี้เป้าแล้วกันคนชี้เป้า คนชี้คนร้ายแล้วกันเนาะนั่นแสดงว่าหลักฐานที่เราจะเห็นหรือคำใบ้ที่เราเห็นก็คือ the study of insect ก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงนั่นแสดงว่าตรงนี้มันคือคำตรงนี้มันคือ clues นั่นเอง คือคำใบ้นั่นแสดงว่า entomology แปลว่าอะไร แปลว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับแมลง แม้บางทีครับ เอาตรงๆเนี่ย context clue ฮะมันช่วยให้เรารู้ความหมายของคำที่เราไม่รู้ครับ แต่ไม่ใช่ว่ารู้ความหมายเป๊ะเลยว่า entomology มันคืออะไรอะไรคีตะใช่ไหมนักคีตะวิทยาใช่ไหมคีตะวิทยาเนี่ยเนาะก็คือพวกศึกษาแมลงเนี่ยแน่นอนเราไม่รู้คำนี้แต่เรารู้ว่าไอ้คือคนที่มันศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงเนาะดังนั้นเนี่ยครับเห็นไหมมันทำให้เราเนี่ย ดำเนินต่อไปจากเรื่องที่เราอ่านได้ แม้มันจะ เจอคำไม่รู้จัก แต่ทำไม รู้ได้ เพราะว่า เรามีตัว context clue ช่วยเหลืออยู่ ซึ่งอันนี้แบบแรกครับก็คือตัวแบบ definition clue ก็คือ การบอกใบ้คำที่เราไม่รู้โดย ดูจากคำจำกัดความ ถามว่า เราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ย แบบนี้มันคือ definition clue แน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญก็คือให้ดูที่ตัวนี้ ตัว signal word ครับ signal แปลว่าสัญญาณใช่ไหม ดังนั้น ถ้าเราอ่านตามภาษาไทยเนี่ยคือคำสัญญาณ โอ้โห ตายแล้วเรียกโคตรทางการเลย พูดง่ายคือ ผมเรียกกันนะเรียกว่าตัวชี้เป้าเลยกันเนาะ ตัวชี้เป้าให้รู้ว่า อ๋อ มันใบ้แบบไหน ซึ่งโดยรวมฮะส่วนใหญ่มักจะมีความหมายแปลว่า เป็น คือ เรียกว่า หมายความ ว่าใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่ตามคำพวกนี้แน่นอนมันคือคำจำกัดความ แสดงมันก็คือคำใบ้ นั่นเองครับ แต่ถามว่าไอ้ definition clue เนี่ยมันสามารถเอาคำที่เราไม่รู้เนี่ย ไปอยู่ด้านหลังได้ไหม ไปอยู่ได้ มันสลับไปอยู่ข้างหน้าก็ได้ อยู่ข้างหลังก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ข้างหน้าเสมอนะฮะ อ่ะ ทีนี้ไปดู signal word มีอะไรบ้าง อ่ะ verb to be แน่นอนเนาะ is am are ส่วนใหญ่ก็เป็น is are is are ที่แปลว่าเป็น คือ หรือ be called ถูกเรียกว่า means หมายความว่าอันนี้เติม ed ด้วยในกรณีที่เป็นอดีต หรือ called เรียกว่า consist of ประกอบด้วย may be seen as refer to can be defined as may be described as can be thought of what this means is เห็นไหมฮะพวกเนี้ยแน่นอนครับ มันคือตัวบอกใบ้หรือตัวชี้เป้าให้เรารู้ว่า อ๋อคำพวกนี้มันแปลว่าคือ หมายความว่า เรียกว่า มันแสดงว่าตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ย มันคือคำใบ้ ซึ่งใบ้แบบไหน ใบ้เป็นการบอกคำจำกัดความ หรือเป็นแบบเขาเรียกว่า นิยามเนาะ นิยามของคำนี้นั่นเองครับ นั่นคือ definition clues นั่นเอง ปุ๊บ อ่ะ มาดูตัวอย่าง People who study the stars are called astronomers. คนที่เรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวนะปุ๊บ are called นะอันนี้เป็น signal word คำที่เราไม่รู้คือคำว่า astronomers ปึ๊บ ใช้เครื่องหมาย question mark แทนแล้วกัน ใช่ไหมแสดงว่าถูกเรียกว่าอันนี้เป็น passive เนาะจำไว้อันนี้เป็น passive voice ก็คือ ความหมายของกริยาที่แปลว่าทำอะไร มันจะกลายเป็นว่าถูกทำอะไร อันนี้แปลว่าถูกเรียกว่า ถูกเรียกว่าอะไร astronomers แต่เราไม่รู้ความหมายคำว่า astronomers ปุ๊บ แต่เราเห็นว่า signal word แปลว่าเรียกว่า ถูกเรียกว่า งั้นแสดงว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้มันคืออะไร มันคือคำใบ้คำใบ้ใบ้ว่าอะไร people who study the star คนที่เรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวนั่นเองเนาะ นั่นแหละฮะคือคำใบ้ ซึ่งแน่นอนครับ astronomer แปลว่านักดาราศาสตร์นั่นเอง